Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ชื่อเมเม่ นันท์ชญาน์ นำโชคชัยเจริญค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท BK Racing Clutch ค่ะ ก็ดูแล ด้าน Marketing แล้วก็ด้านการส่งออกของบริษัทค่ะ มัธยมก็เรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ค่ะ ตามภาษาแบบเหมือนนักเรียน ผู้หญิงล้วนอะไรประมาณนี้ก็อยู่กับเพื่อนก็ใช้ชีวิต happy สนุกสนานมาก็ไม่เคยแบบ จะกดดัน ในการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบทำกิจกรรมเล่นกีฬาค่ะ ตอนนั้น อยากทำงาน ช่วยปามาที่บ้านตั้งแต่เริ่มเลย เติบโตมากับงานนี้ ก็เห็นปามาทำงานอย่างนี้มาตลอดก็เลยรู้สึกว่าอยากจะช่วยปามาทำงาน มหาลัยเรียนตรีที่ ABAC ค่ะ เหมือนต้องเรียนไกลแล้วก็ไปอยู่หอ มีเกเรบ้าง แต่ว่าก็ แบบยังเรียนจบมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ มีเพื่อนที่ดีด้วยอะค่ะ ก็แบบช่วยกันเรียน เรียน Major Marketing ค่ะ Minor Advertising เขาแบบให้เรียนแล้วแต่เราเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ชอบเรียนแบบ BBA เป็นบริหารธุรกิจอยู่แล้ว เพราะว่าคิดว่าจะได้เอามาช่วยที่บ้านได้ ก็เลยเรียนด้านนี้ค่ะ แล้วก็ที่บ้านแบบยังไม่เคยมีใครเรียนด้าน Marketing ก็เลยรู้สึกว่าเรียนด้านนี้ก็น่าจะเอามาช่วยงานที่บ้านได้ เป็นลูกคนโตค่ะ มีน้องสาว แต่ว่าตอนนี้น้องอยู่สหรัฐอเมริกา พอเข้ามหาลัยก็รู้สึกว่าแบบพอโตขึ้นแล้วก็เหมือนแบบชอบเที่ยวชอบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสก่อน แล้วก็พอเป็นสักพักหนึ่งก็ค่อยกลับไปช่วยงานที่บ้านเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้กลับ เพราะว่าหลังจากตอนที่ ไปเรียนเมืองนอกมาเรียนจบ ตรีแล้ว พอไปเมืองนอกตอนแรกกะจะเรียนโท แต่ที่บ้านเหมือน take over บริษัทมาทั้งหมดม้าบอกว่าก็เลยบอกว่าให้กลับมาทำงานที่บ้านเลยได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยโอเค พอทำงานแล้วก็ค่อยเรียนโทไปด้วยทำงานไปด้วย เหมือนได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ภาษาแน่ๆเลย ก็ภาษาอังกฤษได้ใช้การสื่อสารทำให้เราเอาการศึกษาตรงนี้มาคุยกับลูกค้าต่างชาติของเราได้ ทั้งซัพพลายเออร์ทั้ง dealer ที่เป็น dealer เมืองนอกของเรา ทุกประเทศค่ะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำค่ะ เพราะว่าคิดว่าถ้าได้ลงมือทำแล้ว เราก็จะได้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรา ทำแล้วดีหรือเปล่า ถ้ายังทำไม่ดีเราก็พัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ ก็คือแบบไม่ย่อท้อ ก็ที่จริง ที่บ้านก็ทำเกี่ยวกับ รถอยู่แล้ว อะไหล่รถยนต์อยู่แล้ว ก็เลย ได้มาอยู่ในวงการรถแข่ง คือตอนที่เฮีย ได้มาขับรถอะค่ะได้มาขับรถแข่งเม่ก็เลยแบบได้ไปสนามด้วยบ่อยๆพอไปบ่อยๆเสร็จก็เลยรู้สึกว่าแบบอิน แล้วก็ได้มาลองขับรถจริงค่ะ จุดเปลี่ยนของชีวิตก็คือรู้สึกว่าการที่ได้มาแข่งรถเนี่ยค่ะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่า จะมาขับรถแข่ง เป็นปีที่2เพราะว่ากะตอนแรกว่าปีแรกแบบเหมือนลองเพราะว่าเราอยากโปรโมทแบรนด์ของเราด้วยแล้วก็อยากลองขับด้วยแต่ไม่ได้คิดว่าจะขับมาได้นานถึงขนาดนี้ค่ะ แล้วก็แข่งเหมือนหลายรายการด้วย สิ่งที่ชอบในการทำงานก็คือได้ทำงานในบริษัทของตัวเองเพราะว่ามันเป็นของของเรา แล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนา ในทุกๆวันให้มันดียิ่งขึ้นเกี่ยวกับ งานที่เราทำค่ะเพราะว่าเหมือนว่าแม่เห็นป๊าม้าทำมาตั้งแต่แบบเด็ก แล้วเหมือนป๊าม้าก็คอยทำมุ่งมั่นทุกอย่างมาเรื่อยๆแม่ก็ เหมือนเห็นเขาทำมาแบบนี้แม่ก็รู้สึกว่าอยากจะทำสานต่อ ในสิ่งที่ป๊าม้าเคยทำให้ค่ะอันนี้คือสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบก็ อาจจะมีไม่ชอบตัวเองบางครั้งที่แบบตั้งใจจะทำอะไรแล้วบางทีมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจแต่ว่า ก็มานั่งคิดอีกทีว่าเออเนี่ยไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำ ใหม่ก็ได้แล้วมันน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วในทุกๆครั้งมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆการบริหารก็ อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าอยากที่จะพัฒนา BK Clutch BK Racing Clutch ให้ดีกว่าเดิมให้ก้าวสู่สากล ได้มากกว่าเดิมแล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิมในทุกๆวัน เริ่มแรกจริงๆคือรู้สึกชอบขับรถ เร็วอยู่แล้วตามชีวิตประจำวัน เราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยถ้าเราได้ลองไปเรียนดูมันจะเป็นยังไงแบบเราจะได้รู้ว่า กฎกติกาของการแข่งขับรถจริงๆเป็นยังไงแบบจะทำให้เวลามาขับในข้างนอกมันจะเซฟชีวิตของเราด้วย แล้วพอได้ไปเรียนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบสนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เราก็ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้อยู่แล้วเราไปสนามบ่อยอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่า เอ้ยอยากลองขับจริงๆดูสักครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเหมือนว่า ลูกค้า ที่แม่เป็นสปอนเซอร์เองเขาก็ให้รถมาลองขับดู เราก็เลยได้ลองพอลองเสร็จปั๊บเฮ้ย ป๊ามาก็เลยบอกว่าซื้อรถเลยไหม ก็เลยบอกโอเคแล้วหลังจากนั้นก็เลยได้ขับเลยจริงๆเลยค่ะ เป้าหมายตอนแรกที่ไม่คิด เลยก็คือแค่ อยากจะโปรโมทแบรนด์ BK เพราะว่าเราได้ ใช้คลัตช์ที่เราผลิตเองเอามาใส่ในรถแล้วก็ได้ลองขับเองเราจะได้รู้ว่าแบบ เราที่จริงเราจะได้ตอบเขาได้ว่าแบบการขับของเรา มันได้จริงๆนะแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงด้วย มันไม่แข็งมันขับ smooth ขับง่ายแล้วก็ใช้ในการแข่งขันได้ จบในหลายๆ race โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนคลัตช์ชุดใหม่เลยทำให้คนอื่นเห็นว่าเนี่ย เป็นผู้หญิงขับคลัตช์ BK มันใช้ได้จริงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะพอขับไปแล้วแล้วมันแบบสนุก เราก็เลย อยากขับอีกอยากขับอีก อยากทำให้ดีกว่านี้อีกมันก็เลยจนมาถึงทุกวันนี้ เป้าหมายคือแชมเปี้ยนค่ะ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าแทบจะไม่มีเวลาฝึกซ้อมค่ะเพราะว่าแบบ ในชีวิตประจำวันของแม่แต่ละวันก็คือต้องทำงานแล้วแบบมีหลายงานที่แม่ทำ ไหนจะล่าสุดนี้จะเปิดคาเฟ่อีกก็เลยยิ่งแบบ หัวหมุนมากเพราะว่าต้องเตรียม plan ทุกอย่างเองอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เลยไม่ค่อยมีเวลาไปซ้อมถ้าการไปซ้อมของเมย์ก็คือซ้อมของงานเลยอะค่ะก่อนแข่งเราก็เลยคิดว่าเนี่ยการซ้อมในณเวลานั้นจะต้องซ้อมให้ดีมากเพราะว่าเราไม่มีเวลาเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะมีให้ความสนใจเยอะมากค่ะทั้งในตัวเมเม่เองแล้วก็ คลัตช์แล้วก็รถทุกอย่างก็คือมีคน เข้ามาสอบถาม เยอะขึ้นแบบเห็นได้ชัด สีที่ชอบคือสีขาวค่ะ แล้วก็สีเหลืองเพราะว่าสีขาวเป็นสีที่รู้สึกว่ามันสะอาด ดีเพราะเป็นคนรักสะอาด <laughs> แล้วก็ส่วนสีเหลืองก็คือเป็นสีของแบรนด์ของเมเม่เองก็คือ BK Racing Clutch ค่ะ ที่มาของรถแข่งที่ชื่อนี้อ๋อเพราะว่าปีที่แล้วค่ะเม่ใช้ แบบลายสติกเกอร์ที่มันเหมือนรถปิกาจูแม่ก็เลยแบบตั้งชื่อให้น้องว่าปิกาจูไปเลย <laughs> แรกๆก็คือเหมือนมาแบบเดิมมากค่ะก็ขับก็อืดแบบอืดสุดๆแล้วก็ขับก็อยู่แบบอยู่หลังท้ายตลอดแล้วก็แบบทำไมเหยียบมันไม่ไปสักทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบให้พี่ที่คอยดูแลรถเขาแบบคอยดูให้เรื่อยๆแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะก็เหมือนขับมาปีนึงแล้วก็คิดว่าตัวเองน่าจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วส่วนรถมันก็ต้องเป็นไปตาม step ที่แต่ละคนทำให้ แต่ว่าอย่างตอนนี้ก็คือได้พี่มูจูเนอร์เบบี้บอสกาลาดมาดูแลน้องปิกาจูให้ค่ะเขาก็ทำรถได้ตอนนี้ก็ 100% แล้ว ก็คือพร้อมลุยค่ะ คือทุกคนน่ะ แบบพูด กรอกหูตลอดว่าแบบเนี่ย เฮ้ยอย่าลง TSS เลยเพราะมันจะต้องมีแบบแข่งที่สนามบางแสนแล้วคือเป็นสนามที่ยากที่สุดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุมากสุดอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือแม่ก็แบบเฮ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีแบบจะขับดีไหมจะอะไรดีไหมแต่ว่าก็เฮ้ยก็เลยคิดว่าอย่างน้อยแบบครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากลองขับดูว่ามันเป็นยังไง แม่ก็เลยแบบตัดสินใจว่าอยากจะลงรายการนี้แล้วก็ ได้ลองขับก็รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมาก คือไม่ได้ไปดู ลายสนามแบบก่อนเป็นอาทิตย์ แล้วก็มานั่งฝึกว่าแบบลายนี้เราจะต้องไปยังไงไปยังไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตอนสุดท้ายก็ทำได้ดี ในจุดที่ตัวเองไม่คาดถึงว่าตัวเองจะทำได้อะค่ะ ที่จริงรู้สึกว่าการขับบนท้องถนนมันอันตรายกว่า ในสนามแข่ง ในท้องถนนมันแบบบางคนก็ขับเป็นบางคนก็ขับไม่ค่อยเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเวลาถ้าเราไปขับแบบเร็วๆอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ปลอดภัย
บนถนนอันตรายกว่า
ใช่
โอเค
สปอนเซอร์หลักใหญ่เลยนะคะ ก็คือ BK Racing Clutch <laughs> ป๊าป๊าหม่าม้าของเมเม่เองนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่ ให้รถน่ารักน่ารักมาขับนะคะ แล้วก็สนับสนุนเมเม่มาตลอด แล้วก็ Nexter Lexville HGR Pago Racing RS Clothing แล้วก็ ECU Shop ค่ะ แม่ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะคะ ที่สนับสนุนเมเม่แล้วก็ ใครอยากเป็นสปอนเซอร์เพิ่มก็บอกได้นะคะ <laughs> ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่คอยติดตามเมเม่นะคะ แล้วก็ฝากเชียร์เมเม่ BK Clutch ด้วยนะคะ ปีนี้ก็ลงหลายสนามมากก็อยากให้ติดตามกัน ที่มองไว้ก็มี drift ใช่ เพราะว่าเหมือนพี่เป้พี่ปอนก็เคยสอนมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า น่าขับดีสนุกดีค่ะ ธุรกิจกับการแข่งรถไปกันได้แบบมากๆค่ะ ก็ที่เม่เล่าไปเมื่อกี้ก็คือรถที่ใช้ในการแข่งขันก็คือจะเป็นรถที่ใช้คลัตช์แล้วก็ใช้คลัตช์ของเม่เองด้วยของ BK ก็เลยคิดว่า มันจะทำให้ธุรกิจมันควบคู่กันไปได้ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนเป็นแบบ โมเดล แล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ดูว่าแบบสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปแบบใช้กันได้ ก็อยากจะฝากน้องๆผู้หญิงนะคะ มาลองแข่งรถกันได้ใครที่แบบชอบขับรถอยู่แล้ว แบบชอบซิ่งรถอยู่แล้วก็ มาลองขับในสนามจริงดู เพราะว่ามันจะได้ feel อีก feel หนึ่งเลย ได้แข่งกับคนที่แบบ เก่งเหมือนกัน จะได้รู้ว่าแบบตัวเองอ่ะ มีเขาเรียกว่าอะไรอะเลเวลขนาดไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ฝากมาแข่งกันเยอะๆนะคะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.